หนึ่งสองสามกระดุมเสือ้อเย็บสวัสดีเจ้านานาสิเจ้าสวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าลูกเกด CGM48 เจ้าสวัสดีเจ้ามามิง CGM48 เจ้าสวัสดีเจ้าคิง CGM48 เจ้าสวัสดีเจ้าเหมย CGM48 เจ้าสวัสดีเจ้าฟอร์จูน CGM48 เจ้าบอลลูนโห<ฮ>เ<ฮ>ชื้อเพลิงวัดหนึ่งผ่ <laughs> านหินไฟ ความร้อนเริ่มร้อนแล้วลมกังหันไฟฟ้ายมีคำว่าไฟไปแล้วไฟไฟฟ้าสามก็ไม่ได้หรอใช่ไม่ได้เฮ้ยไม่เป็นไรถือว่า example อ่าให้ยิ่งได้แล้วปิกเกตูตัวสีเหลืองสีเหลืองสามสองมะม่วงไฟไฟดังมากอะตะเกียบแบแตงโม สับปะรดเอ้แอปเปิ้ลไม้เลือตันโพนี่ฮะไม้เลือตันโพนี่แอปเปิ้ลพายอการ์ตูนญี่ปุ่นเกาหลีลาวประเทศภูมิภาคชวีปยุโรปเอเชียแพนดินโอ้โหมหาสมุทรโอ้โหปาโลมาปลาดาว ปลาโลมาปลาดาวแต่ว่าโลมามันไม่ใช่ปลาแต่ตะกี้เมื่นพูดว่าปลาโลมาไม่เป็นไรครั็ตัดออกใช่ไหมพี่จะได้รอดพี่มามิงถูกเสมอไม่เป็นไรเก๋ไม่เป็นไรอยากแพ้เออแพ้ก็ได้สองผู้เข้าชิงสองคนสุดท้าย พี่ฟอร์จูีฟอร์นโอ้ยอะไรนะพี่ฟอร์จูนฟอร์จูนฟอร์จูนแองเกิลเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทคู่รักเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ชาเลนจชาเลนจค่ะพูดความเท็จจานชามอ่ะช่วยต่อไปเป็นหม้อกระทะ กระทะน้ำมัน3 2ดังโองง๋มีอมพูดชื่อมไม้ซีเมนต์บ้านวิศวกรโรงงาน3 2, 2> เล็กการจัดฟันคุณหมอทันตแพทย์ทันตแพทย์ทันตแพทย์ ทันตะแพร่ทันตะแพร่เธอทำหัวใจของผมละลายอย่าเฮ้ยอย่าเภสัชกรกนสัมกริสวิศวกรตายแล้วสองผู้เข้าชิงอุยแล้วอ่ะอุยทำไมคุณเก่งจังเลยอ่ะแชมสิงแรักษาแชมป์ไวให้ได้อันนี้อันนี้เมะเดเรมอนโนบิตะแว่นตา หมอฉลาดไม่ได้ฉลาดได้ปะฉลาดของพิเศษปะได้งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มแบบด้วยความรวดเร็วเลยนะ1นึสองสามกระดุมเสื้อเย็บ <Yep. S 2> Yep.